บอกว่าผมเจริญภาวนาพุทโธโดยกำหนดที่ลมหายใจที่รูจมูกได้แต่นิ่งไม่สว่างและไม่เกิดปัญญาควรแก้ไขอย่างไรอันนี้พูดบ่อยนะคือถ้าเรา ตั้งตั้งเป้าไว้ในการนั่งสมาธิเนี่ยเราจะเอาแค่พุทโธนะแล้วก็พุทโธไปจ่ออยู่ที่ลมหายใจเนี่ยจิตจะแคบนะคือบางทีครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนเนี่ยท่านอาจจะจิตใหญ่ได้สว่างได้นะแต่ว่าคนปฏิบัติเนี่ยนะเท่าที่ผมเอาเป็นว่าที่ผมเจอมาจริงๆเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ คือไม่สามารถไปถึงจุดที่จิตมันจะสว่างได้เพราะมันจะ มีอาการจี้คับแคบเข้ามาที่จุดเฉพาะนะอย่างตรงเนี้ยที่คุณบอกว่ากำหนดไว้ที่ปลายจมูกเนี่ย คุณลองนึกดูเนี่ยพอคุณได้รับคำสั่งนะได้ชุดคำสั่งมาว่าให้กำหนดจิตให้วางจิตไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยถามตัวเองนะว่าจิตของคุณเนี่ย มันลู่เข้าหรือว่าแผ่ออก มันลักษณะลู่จิตที่ลู่เข้าเนี่ยมันเหมือนอ่าคุณเอาตามาเล็งอยู่อย่างเงี้ยนะที่ปลายนิ้วเนี่ย มันแคบหรือว่ามันกว้าง แล้วเปรียบเทียบดูตอนที่คุณทอดตาทอดทอดตาสบายๆไปมองขอบฟ้านะ นะตอนนั้นจิตมันเปิดหรือว่าจิตมันแคบเท่ากับมองปลายนิ้วเนี่ยอาการมันแบบเดียวกัน ถ้าคุณหลงไปจี้จิตอยู่กับปลายนิ้วอยู่อย่างนี้นะมันก็แคบอยู่อย่างนี้แหละมันมันไม่มีทางกว้างขึ้นมาได้หรือกว้างแบบฟลุกๆขึ้นมาเนี่ย มันก็กว้างได้แค่ครั้งสองครั้งนิ่งได้แค่ครั้งสองครั้งนอกนั้นอีกร้อยอีกพันอีกหมื่นครั้งเนี่ยมันก็จี้อยู่กับความคับแคบแล้วไม่ได้ปัญญาเพราะอะไรเพราะว่าจิตที่มันคับแคบอยู่ มีความมืดไม่สว่างเนี่ยนะมันเอาไปใช้พิจารณาอะไรไม่ได้นะการที่เราจะเห็นกายใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงหรือของที่มันเป็นอนัตตาไม่ใช่บุคคลได้เนี่ย นะจิตต้องใหญ่ จิตต้องกว้างจิตต้องเปิด เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกนะ คือชุดคำสั่งของอานาปานสติจริงๆเนี่ย ท่านให้ระลึกแค่ว่าขณะนี้กำลังหายใจเข้าหรือหายใจออก นะขณะนี้กำลังหายใจยาวหรือหายใจสั้น ทิศทางของการเห็นความไม่เที่ยงของลมหายใจมันคือทิศทางของการรู้ รู้ตามจริง โดยไม่จี้ ลงไปจำกัดเฉพาะจุดใดจุดหนึ่ง และการที่รู้ตามจริงเนี่ยนะถ้าหากว่ามีความสม่ำเสมอคงเส้นคงวามากพอ หายใจรู้ว่าท้องป่องขึ้นมานิดนึง นะหายใจออกรู้ว่าท้องแฟบลงมา มันก็รู้ทั่วทั้งองคาพยพได้เองโดยไม่จำเป็นต้องไปฝืนหรือว่าไป กำหนดดูอะไร จิตมันจะค่อยๆเปิดกว้างขึ้นและจิตที่เปิดกว้างขึ้นอย่างเป็นสมาธิมันจะมีความสามารถรวมลงผนึกเข้า เอ่อ เป็นการรวมกระแสนะของจิตนะทำให้จิตใหญ่ขึ้นเป็นธรรมดา นี่อันเนี้ยพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอนเลยนะว่าให้จี้ จิตไว้ที่จุดใดจุดหนึ่ง ให้ดูโดยความเป็นคำบริกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านไม่เคยสอนเลยนะแค่ให้ระลึกว่ากำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกหายใจยาวหรือหายใจสั้นจนกระทั่งจิตเนี่ยมันทำตัวมันปฏิรูปตัวเองเนี่ยกลายมาเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้สังเกตการ เอ่อคุณจะลองไป อ่านดู status ที่ผมเพิ่งตั้งเมื่อ ไม่ น่าจะเมื่อวาน ถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนก็ไม่ทราบนะบอกว่าการเอาแต่จ้องลมหายใจยังไม่ใช่อานาปานสตินะ อานาปานสติไม่ใช่การแค่จ้องลมหายใจ ที่คุณทำมาทั้งหมดคือการจ้องลมหายใจนะจ้องจะเอาความสงบอย่างเดียวนะคนที่ตั้งเป้าว่าเราจะทำสมาธิด้วยการจ้องลมหายใจเพื่อให้เกิดความสงบเนี่ยวันไหนสงบก็บอกว่าเออวันนี้ทำอานาปานสติได้ดี วันไหนไม่สงบก็บอกว่าวันนี้นะสงสัยไม่ถูกจริตกับอานาปานสติเนี่ยเป็นอย่างนี้กัน ร้อยทั้งร้อยเลยนะที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในไทยนะเมืองนอกเขาก็ไม่ได้สอนกันแบบนี้นะว่าให้มาเพ่งคำบริกรรมหรือว่า กำกับคำบริกรรมกับลมหายใจหรือว่าจี้เข้าไปที่จุดใดจุดหนึ่งไม่ได้สอนกันแบบนี้นะ เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยถ้าถ้าเป็นเมืองนอกเขา เน้นให้ผ่อนคลายร่างกายก่อนให้รู้ ขึ้นมาทั่วร่างกายที่มันสบายให้ได้ก่อนนะ เสร็จแล้วแต่ของเขาก็จะออกแนวไปแบบกำหนดลมหายใจเพื่อให้เป็นสมาธิไปอีกแบบหนึ่งนะมันไม่ใช่ ดูว่าดูตามจริงรู้ตามจริงว่าลมหายใจกำลังแสดงความไม่เที่ยงอยู่ แบบพุทธเนี่ยกว่ามันจะเข้าใจมันยากจริงๆนะ <laughs> คือ อันนี้เท่าที่ เท่าที่ผมอยู่ตรงนี้มาสามสิบปีเนี่ยนะ กว่าจะพูดให้เข้าใจว่าดูลมหายใจยังไงที่จะดูโดยความเป็นของไม่เที่ยงเนี่ยโอ้โหมัน กว่าคนคนหนึ่งจะได้ยินคำนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลามันต้องผ่านด่านกันเยอะจริงๆเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตอนที่หลับตาลงแล้วก็จะเห็นลมหายใจเนี่ยนะโดยธรรมชาติของจิตเนี่ยมันจะเพ่งเข้าไปยึดทันที ว่าเนี่ยลมหายใจของเราเนี่ยนะจงมาดับจงมาระงับความฟุ้งซ่าน ไอ้ที่จิตจะทำตัวเป็นผู้เฝ้ารู้ผู้เฝ้าดูว่านี่หายใจเข้านี่หายใจออกนะ เอ่อนี่หายใจยาวนี่หายใจสั้นเนี่ย มัน มันทำไม่ได้เพราะว่า ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีใครสอน ไม่ค่อยมีใครเป็นบรรทัดฐานให้เชื่อมั่นว่านี่คือวิธีที่พระพุทธเจ้าสอน นะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอไม่ย้ำ ไม่เน้นกันที่ตรงนี้เนี่ย มันก็เอาตามธรรมชาติดิบๆของ ของจิตที่พยายามจะทำสมาธิอ่ะ คำว่าพยายามทำสมาธิในการรับรู้ของคนทั่วไปก็คือการพยายามที่จะเอาความสงบ เอาลมหายใจเนี่ยเป็นที่ตั้งของความสงบ นะ เพราะงั้นพอหลับตาลงไปแล้วในหัวมันฟุ้งๆยุ่งๆก็พยายามสู้กับความฟุ้งยุ่งด้วยการบังคับตัวเองเนี่ยให้ รู้ลมหายใจเข้าไป นะพอได้ยินคำสอนว่าให้จี้ลมหายใจเข้าที่จุดกระทบจุดใดจุดหนึ่งของจมูกยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะมันมันอาศัยสัญชาตญาณ อาศัยไอ้ความไม่รู้ทางที่แท้จริงเนี่ยนะตั้งมุมมองไว้ว่าจะเอาเฉพาะตรงนี้จุดนี้จุดที่เป็น โพรงจมูกปลายจมูก นะก็ กว่าจะคือคือพอ ฟังว่าจะดูลมหายใจโดยความไม่เที่ยงดูยังไงเนี่ย มันไม่เข้ากัน มันก็เลยมีความรู้สึกขัดแย้งหรือว่าคัดง้างอยู่ว่าเออมันดูไม่ได้หรอกลมหายใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงมันดูได้แต่เฉพาะแค่ว่า จับจุดใดจุดหนึ่งของลมหายใจเพื่อให้เกิดความสงบเท่านั้นนะ อันนี้ พูดบ่อยมากแล้วก็เดี๋ยวลองไปอ่านดูนะที่ผมเขียนไว้ใน status วันก่อน